คำสอนหลวงพ่อพระราชพรหมยานตอนปัจจัยเข้าพระนิพพาน ทีนี้เราจะหนีทุกข์จะหนีได้อย่างไร ก็หันไปหาศีลสีเลนะสุขติงยันติ ถ้าเราเป็นคนมีศีลอยู่ชาตินี้ก็มีความสุขถึงแม้จะมีความทุกข์บ้างก็เป็นของธรรมดาเล็กน้อยไม่มาก ถ้าตายจากความเป็นคนไปแล้ว เป็นเทวดา เป็นนางฟ้าก็มีความสุขเกิดเป็นคนใหม่ ก็เป็นคนมีอายุยืนยาว โรคภัยไข้เจ็บน้อย มีคนรัก มีคนเมตตา เราก็มีความสุขเราหนีทุกข์เข้าหาสุขสีเลนะโภคสัมปทา ถ้าเราเป็นคนมีศีลทรัพย์สมบัติใช้ไม่เปลือง เราก็มีความสุขในความเป็นอยู่ ถ้าตายจากคนไปเป็นนางฟ้า หรือเป็นเทวดา เราจะมีทิพยสมบัติมาก ถ้าเกิดเป็นคนใหม่ เราก็มีทรัพย์สมบัติมาก สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลเป็นดินแดนแห่งความสงบ ถ้าเราเป็นคนมีศีล ความวุ่นวายของจิตมีน้อย จิตมีความสงบมาก มีความสุขมาก นิพพะแปลว่าดับ ในที่สุดในเมื่อเรามีศีล ศีลเป็นปัจจัยให้เราเข้าพระนิพพานได้โดยง่าย จากหนังสือปฏิบัติธรรมเล่มที่ แปดสิบ หน้า เจ็ดสิบห้า ของวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี